เรามาเทสทดสอบนะครับ ตัวถังพ่นยาขนาด บรรจุนะครับอยู่ที่500 ลิตร ปั๊มไดเฟรม4สูบนะครับใหญ่ๆเบลเลอร์วาล่าส่วนปีกตัวนี้นะครับสเปคของลูกค้า เลือกก็คือ10 เมตร สามารถ กางปีกนะครับกางแขนออกเป็น3ช่วงนะฮะช่วงแรกก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร70ช่วงที่2ก็อยู่ที่ประมาณ7เมตร60แล้วก็เต็ม steam ครับ10 เมตร มีตัวกรองด้วยแล้วก็น้ำยาตรงนี้นะครับ ส่วนหัวฉีดนะครับจะเป็น PU สายที่ใช้เป็นสายอ่อนนะครับ